สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาลองเลือกรถกันดูนะครับ ถ้าเราตั้งงบไว้ไม่เกิน 700,000 ครับ อยากได้รถยุโรปนะครับ ปีไม่ลึกมากแล้วก็ไม่ใหม่มากนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ตอนนี้ Open Road มีแนะนำอยู่ 2 คันครับ เป็นรถที่น่าใช้ทั้งคู่ครับ ฝั่งขวามือของผมนะครับ เป็น BMW F30 ครับ 320d lci ครับ สเปคเครื่องยนต์ก็ใกล้เคียงกับ volvvo ครับ ฝั่งซ้ายนะครับเป็น volvov 60 ครับ ตัวนี้เป็นตัว D4 ครับ เป็นเครื่องดีเซลครับเป็นตัวที่เป็นหัวฉีด iart แล้วครับ แรงม้า 190 ม้าครับ torque อยู่ที่ 400 นิวตันเมตร เท่ากับ BMW เลยครับ แต่อัตราเร่งทำไมถึงต่างกันครับ คันนี้นะครับ0ถึง100 ประมาณ 7.7 วิครับ แต่ส่วน BMW เนี่ยประมาณ 7.2 วิที่มันต่างกัน อาจจะเพราะว่าน้ำหนักตัวด้วยเล็กน้อยครับ ด้วยขนาด และที่สำคัญระบบเกียร์ BMW ฉลาดกว่าครับเกียร์ volvo ก็ได้รับเรื่องความทนทานนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดู ภายในของรถ volvo กันก่อนเลยดีกว่าครับฮะ ในงบไม่ข้าม 700,000 ได้อะไรบ้างครับ คันนี้นะครับก็จะมีออปชั่นเต็มครับ มีเรดาร์นะครับ ไว้ช่วย เซ็นเซอร์ระยะระหว่างเรากับคันหน้า แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ครับนะไฟหน้านะครับเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็สูงต่ำออโต้ครับ แล้วก็ เวลาเราหักเลี้ยวหรือจะเข้าซอยนะครับ มันก็จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างด้วยครับ ระบบไฟจัดเต็มครับ นะฮะแล้วสิ่งที่มากกว่า BMW แน่ ๆ เลย คือระบบ City Safety ครับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ตอนกรณีฉุกเฉิน แล้วก็อันนี้ก็ช่วยเบรกในขณะที่เราวิ่งด้วยความเร็วต่ำแล้วในซอย อย่างเช่นมีจักรยานตัดหน้ามีเด็กเดินผ่านอะไรอย่างนี้ครับ ด้วยความเร็วต่ำเนี่ยระบบมันจะเบรกให้อย่างเต็มแรงเลยครับ เพื่อให้ไม่เกิดอุบัติเหตุกับคนรอบข้าง ออปชันนี้ BMW F30 ไม่มีครับ แต่ volvo มี เรามาชมข้างในกันก่อนเลยดีกว่าครับ มาดูกันครับ เรามาดูออปชันภายในของตัวเจ้า V60 กันนะครับ เบาะสี two-tone ครับ น่าใช้มากครับ นั่งสบายครับฮะแล้วก็โอบกระชับครับ แอร์นะครับจะเป็นแอร์แบบ Dual Zone ครับ แยกซ้ายขวา ส่วนแอร์หลังเป็นแอร์ปกติครับ เรามาดูลูกเล่นออปชัน ของรถกันดีกว่าครับ ถ้าเรา อยากรู้ออปชันของรถคันไหน ถ้า volvo เนี่ยเราเข้าไปดูที่ My Car ครับ อันนี้นะครับ ก็มี choice ให้เลือกใช้งานเยอะแยะเลยครับไฟหน้าเลี้ยวตามพวงมาลัย นะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็ blind spot ครับอันนี้ได้ผลดีครับโดยเฉพาะขับในเมืองในกรุงเทพครับในมุมอับเนี่ยเป็นจุดที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเลยครับ blind spot ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ Driver Alert เนี่ยครับก็เป็น option เหมือนที่ใน Mercedes-Benz มีครับก็เตือนผู้ขับขี่ไม่ให้เมื่อยล้าครับแล้วก็ City Safety ครับ ไว้เบรกฉุกเฉินครับเผื่อเราเผลอเลอพลาดอะไรปุ๊บระบบเบรกพวกนี้จะช่วยได้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ แล้วก็เตือนระหว่าง เรากับคันหน้าแล้วก็เบรกอัตโนมัตินะครับ ส่วนในโหมด Drive E ของเมนู volvo นะครับก็เป็นพวก Auto Start Stop คือมันจะเป็น guideline ทำให้เราขับรถได้ ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับ จะลองมาขับตัว volvo V60 นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ D4 เครื่องตัว iart นะครับ คันนี้เนี่ย เป็นรถดีเซลที่ให้อัตราเร่งที่ดีมากเลยครับเพราะว่า torque มันสูง ตั้ง 400 นิวตันเมตรครับมาตั้งแต่พันกว่ารอบ มันเป็นรถที่ให้สมรรถนะการออกตัวดีเร่งแซงดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ส่วนช่วงล่างนะครับก็จะเป็นรถที่มีลักษณะช่วงล่างที่ค่อนข้าง firm ครับอาจจะไม่ถูกใจคนที่อยากได้รถที่มันนุ่มนวลครับ แต่มันไม่ถึงแข็งกระด้างนะครับมันเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับการเดินทางไกลๆทางตรงยาวๆแล้วทำความเร็วสูงครับคุณจะชอบรถแบบนี้มากครับเพราะมันให้ความเสถียรเมื่อเราวิ่งความเร็วสูงในทางไกลๆครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าเราชอบเข้าโค้งแรงๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นรอง BMW อยู่บ้างครับ เพราะว่าการดีไซน์ช่วงล่างที่แตกต่างกันครับ แต่ถ้าทางตรงยาวๆเนี่ย volvo ในใจผมนะครับ ให้ volvo เต็มเลยครับ เป็นรถที่กดคันเร่งกดเป็นมาแล้วก็วิ่งความเร็วสูงทางยาวทางตรงค่อนข้างเสถียรมากครับ ส่วนทางโค้งอาจจะต้องผ่อนนิดหนึ่งฮะ สู้ BMW ไม่ได้ครับ BMW ให้ตัวได้ดีกว่าครับในทางโค้งนะครับ ส่วนอัตราเร่งนะครับ ค่อนข้างไวครับเดี๋ยวผมลองกดนิดหนึ่งนะครับมันก็จะพุ่งนะครับ มันก็จะดึงพอสมควรเลยฮะ และข้อดีของมันอีกอย่างคือการที่มันเป็นรูปทรงแวกอนครับ รูปทรงมันจะ ดูไม่เชยครับแม้เวลามันจะผ่านไปเยอะก็ตามมันก็ยังดูน่าใช้อยู่เสมอ วันนี้ลอง test แบบเป็นลักษณะการใช้งานจริงเลยนะครับ ถนนเรียบบ้างไม่เรียบบ้างมันก็เป็นรถที่ตอบสนองได้ดีครับไม่ถือกระด้างมากครับ ถ้าท่านหารถที่ใช้งานได้ดีในทุกสภาพเส้นทางที่เป็นทางที่รถเก๋งวิ่งนะครับ V60 ก็ตอบโจทย์เลยครับ เพราะว่าต่อให้เราวิ่งทางที่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่แต่ว่ามันไม่กระด้างมากครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองนะครับเท่าที่ลองใช้งานเนี่ยถ้าวิ่งทางยาวๆเนี่ย เกิน15โลลิตรได้สบายครับ ถ้าเราขับแบบประหยัดนี่อาจจะเฉียด20โลลิตรครับแต่แบบนั้นต้องตั้งใจขับนะครับก็คือไม่เร่งไม่ออกตัวกระชาก ทำความเร็วปลายสัก120อะไรประมาณแค่นั้นนะครับก็จะได้เฉียด เกือบ20โลลิตร แต่ถ้าใช้งานทั่วๆไปอ่ะผมคิดว่าประมาณ15บวกลบก็อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วครับ สำหรับรถที่มีแรงบิดขนาดนี้นะฮะแล้วก็ด้วยน้ำหนักตัวของเขา ตัวนี้นะครับก็จะมี Adaptive Cruise Control ด้วยฮะก็คือเวลาเราเซตแบบเนี้ยมันก็จะจับระยะระหว่างเรากับคันหน้ามันก็จะวิ่งตามคันหน้าได้ ก็เป็นออปชันที่ดี ที่ BMW ในระดับเดียวกันไม่มีครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับเจ้า V60 คันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบ feel ในการขับแบบแน่นหนึบเข้าโค้งได้ดีนะครับแต่ไม่ได้เน้นความนุ่มนวลมากนักฮะแต่ก็ไม่ถึงกับกระด้างมากจนรับไม่ได้ volvo ตอบโจทย์ครับฮะ เกาะถนนปลอดภัยฮะแน่นหนึบซึ่งว่า BM จะให้ feel ที่แตกต่างกันไปครับ เดี๋ยวไปดูด้านเบาะคนนั่งกันครับไปดูกันเลยครับ สำหรับที่นั่งด้านหลังครับนั่งได้ครับแต่ว่าที่ตรงช่วงรองน่องอาจจะไอตรงที่วางขาจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอก็นั่งได้ครับนั่งสบายนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วครับ รถยุโรปมีทุกคันอยู่แล้วครับ5ที่นั่งได้สบายถึงจะเป็นแวกอนนะครับ แต่ว่ามันนั่งได้5ที่นั่งครับแล้วก็มีพื้นที่เก็บของด้านท้าย แต่ในงบประมาณเดียวกับ BMW ซีดานนะครับความเป็นแวกอนก็มีความคุ้มค่ามากกว่าครับอันนี้แล้วแต่ท่านชอบแบบไหนเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันครับ นี่แหละครับ ที่มันเป็น5ประตูแล้วมันมีข้อดีคือเราสามารถขนของขนาดใหญ่ และวางของที่มีความสูงได้ครับส่วนเบาะหลังเนี่ยตรงนี้มันพับได้ทำให้เราขนของที่มีความยาวมากๆได้มันก็สะดวกในการใช้งานมากครับ ส่วนรถคันนี้ มันเดิมอยู่แล้วครับผมเคยทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วว่ามันเดิมขนาดไหนเพราะมือเดียวออกห้างใหม่ 59,000 ฮะ ความน่าใช้มันแน่นอนอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าท่านชอบในแบรนด์ volvo หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเรามาดู BMW กันครับมาดูกันเลยครับ สำหรับภายในของ BMW นะครับ โทนสีใกล้เคียงกับ Volvo V60 เลยครับโทนสี สดใสดูสุขุมครับ น่าใช้ทีเดียวครับ คันนี้เป็นตัว Iconic นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ iDirect ครับ แต่สิ่งที่ BM ทำได้ดีนะครับ คือระบบขับเคลื่อน ซึ่ง Volvo สู้ไม่ได้ อันนี้ต้องยอมรับครับ เพราะว่าอย่าง BM เนี่ยมันจะมีโหมดที่ให้เราเลือกได้ทั้งโหมดสปอร์ต โหมด comfort ฮะแล้วก็ Eco Pro ซึ่งเวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี่ย มันทำให้ feel ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปทั้งคันครับ ก็คือเวลาเข้าสปอร์ตปุ๊บเนี่ยพวงมาลัยจะมีน้ำหนักขึ้นแม่นยำขึ้น เอาเป็นว่าคุณขับแล้วรู้สึกถึงความสปอร์ต ระบบเกียร์มันก็จะ ปรับตาม คือเกียร์มันก็จะทดรอบเพื่อจะเตรียมเร่ง กดคันเร่งปุ๊บมันจะพุ่งปุ๊บทันทีเลย นี่ครับคือข้อดีที่ BM เซตมาแล้วมันเซตมาได้อย่างพร้อมกันทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเกียร์ ทำให้เราขับแล้วรู้สึก ว่ามันมีความแตกต่างในแต่ละโหมด ลองขับ BMW F30 ตัว 320d lci กันนะครับ เครื่องนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วครับ จะเป็นเครื่องฝาดำเล็กครับ เป็นเครื่องบล็อก B47 ครับ มันจะให้แรงม้าที่เพิ่มขึ้นและแรงบิด ที่สูงกว่าตัวเก่านิดหน่อยครับ สำหรับตัว F30 นะครับ ช่วงล่างนะครับ ถึงจะมีความเป็นสปอร์ต แต่ก็ยังให้ความนุ่มนวลได้ดีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ตอบสนองดีครับ คือมันได้ความ firm แต่ ก็เกาะถนนดีด้วย แล้วก็นุ่มครับไม่กระด้าง ตอนนี้ผมใช้อยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวถ้าเราใช้ในโหมด comfort นะครับ ความตึงของพวงมาลัยก็จะลดลงครับ มันก็ให้ความสบายในการขับมากกว่าโหมดสปอร์ตครับ รวมถึงการเซตระบบเกียร์และการส่งกำลังของเครื่องยนต์ก็จะตอบสนองที่ช้ากว่าแต่ไม่อืดนะครับ เพียงแต่ว่าอารมณ์ความสปอร์ตมันก็จะหายไปมันก็จะกลายเป็นรถบ้านครับ BM ได้ทำตัว Dynamic Select Mode มาได้ดีครับ ใช้งานง่ายสะดวกครับ ส่วนพวกอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ถ้าเราขับที่ความเร็วไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ไม่ออกตัวกระชากเนี่ย ก็ทำได้ประมาณ 20 กิโลลิตรนะครับ ถ้าวิ่งทางยาวๆนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ให้แรงบิดที่สูงครับถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ 400 นิวตันเมตรครับ เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวของมันนี่ จัดว่าแรงบิดสูงมากครับ รถที่ torque สูงๆเนี่ยก็ใช้รอบต่ำไงครับ มันก็ได้ความประหยัด แล้วก็อัตราการสึกหรอของเครื่องยนต์ก็ต่ำไปด้วยฮะคนที่เล่น BMW ก็เลยนิยมดีเซลมากกว่าเบนซินก็ด้วยเหตุผลประมาณนี้แหละครับ Feeling ในการขับเนี่ย BM จะให้ความเป็นธรรมชาติ ความสปอร์ตที่มันน่าใช้มากกว่าฮะถึงแรงม้าแรงบิดทุกอย่างเครื่องจะใกล้เคียงกันเท่าๆกันเลยครับฮะแล้ว BM ก็ได้เปรียบเรื่องเกียร์ที่ฉลาดกว่าฮะแต่ volvvo ก็ได้เกียร์ของ aisin ครับ ได้อย่างเสียอย่างไปคนละแบบครับ แต่สิ่งที่ BMW ขาดคืออะไรในรถ อย่างแรกเลยครับเข้ามาดูเลยสิ่งที่ไม่มีนะใน BM เนี่ยก็คือว่า ตัว Safety ต่างๆ เช่นระบบ Safety ไม่มี ระบบ Blind Spot ไม่มีให้นะระบบช่วยเหลือความปลอดภัยต่างๆ BM สู้ไม่ได้แล้วในรุ่นนี้นะครับที่เรา compare ในราคาใกล้เคียงกัน แต่มันจะได้อารมณ์ความสปอร์ตรู้สึกในการขับขี่ที่มากกว่า ท่านต้องเลือกเอาว่าชอบแบบไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์ทั้งสองคันกันครับไปดูกันเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นดีเซล 2.0 ครับฮะอันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วเป็น B47 นะฮะเครื่อง 2,000 เหมือนกันครับเท่า volvvo เลยครับ แต่ว่า BM ขับหลังนี่แหละครับ อารมณ์ที่มันไม่เหมือนกับรถขับหน้า มันคืออารมณ์ของความเป็น BMW แท้ๆ เกาะถนน แต่นุ่มนวลในระดับหนึ่งไม่กระด้าง แต่ขับมันรวมถึงของแต่งที่มีมากกว่าเนี่ยครับสิ่งเนี้ยที่ BMW ชนะขาด volvvo เสมอมาฮะเดี๋ยวไปดูรถ volvvo กันนะครับ ว่าห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่ คันนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซล 4 สูบครับ 2,000 ซีซีเหมือนกันครับ แต่ว่า volvvo เป็นขับหน้าครับ ก็ อารมณ์ขับหน้าแหละครับ ถึงความแรงมันจะเท่ากัน แรงบิดแรงม้ามันจะเท่ากัน แต่อารมณ์ขับหน้าก็คือขับหน้าครับ รถขับหน้ายังไงก็เป็นขับหน้า สิ่งพวกนี้มันจะถามใจท่านผู้ชม คนที่กำลังหารถว่าเราชอบรถแบบไหน ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ขับรถซิ่งมาก แค่เดินทางไกลๆต่างจังหวัดอยากใช้ความเร็วสูงได้อย่างปลอดภัย ออปชั่นความปลอดภัยให้เต็มเปี่ยมเลย volvvo ตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากชอบแต่งรถ อยากได้รถที่มี feel อารมณ์สปอร์ต ขับสนุก ต้องมาคันนี้ครับ BMW 320d ครับ แรงขับสนุกประหยัดน้ำมัน ของแต่งเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับฮะ นี่แหละครับคือตัวตัดสินใจว่าเราอยากได้ไหน แบบไหน เพราะสองคันนี้ราคามันเท่ากันครับ เลขไมล์คันนี้ไมล์90,000 กว่าๆครับ คันนี้ไมล์59,000นะฮะเลขไมล์อาจจะต่างกันนิดหน่อยฮะ แต่ออปชันระบบความปลอดภัยที่ต่างกันมาก อันนี้ได้ความสปอร์ตได้ความขับสนุก เอาไปแต่งได้ ได้อารมณ์ feeling ในการขับ เพราะมันคือรถขับหลัง แล้วรถที่ดีเยี่ยมนะฮะส่วนคันนี้ได้ความปลอดภัย นะฮะ แล้วก็ได้สมรรถนะเรื่องเครื่องยนต์ที่เท่าๆกัน แล้วก็ได้ความเป็น wagon ถ้าท่านสนใจนะครับในรถทั้งสองคันนี้หรือชอบรถยุโรปปีประมาณนี้เข้ามาพบเดียได้ที่ Open Road ครับยังไงก็ฝากติดตามวิดีโอของเดียด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ